กว่าจะคลอดกว่าจะคลาน กว่าจะผ่าน มาคิดดู ที่ฉันมีเลือดนักสู้เพราะฉันเคยอยู่ในท้องชาวนา
กว่าที่ลูกน้อยจะออกมาดูโลกนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆ แม่ต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานแค่ไหน แม่ต้องเสียสูญเสียพละกำลังอย่างมหามหาศาล ความเจ็บปวดของแม่อย่างแสนสาหัส เหมือนกับร่างกายนั้นจะถูกฉีกขาดออกมาเป็นชิ้นๆ อวัยวะภายในนั้นถูกทะลวง โลหิตนั้นหลั่งไหลทะลักออกมา เหมือนกับเพชฌฆาตฆ่าหมูฆ่าแพะฆ่าแกะเสียอีก แม่จำเป็นจึงต้องกรีดร้องอย่างแสนสาหัสด้วยความเจ็บปวดทุรนทุราย การคลอดลูกแต่ละครั้งไม่ใช่ง่าย เหมือนกับผ่านมรสุมด้วยศาสตราวุธ นับร้อยนับพันนับหมื่นเล่ม ความเจ็บปวดเกินกว่าที่แม่จะทนไหว ครั้งแล้วครั้งเล่า จนแม่ต้องหมดสติไป
กว่าจะคลอดกว่าจะคลาน กว่าจะผ่าน มาคิดดู ที่ฉันมีเลือดนักสู้เพราะฉันเคยอยู่ในท้องชาวนา ฉันเกิดมาจากความรัก ฉันโตมาจากน้ำใจ รักของแม่แสนสดใส คือความยิ่งใหญ่ สู่ของคนยามฉันเจ็บแม่เจ็บกว่าฉัน แม่บากบั่นแม่ทุกข์แม่ทน ยามมีใคร แม่ไถ่ถอนก่อนจะนอนแม่สอนสวดมนต์ ฉันจึงมี ความรักให้คนทุกคน ฉันจึงมี น้ำใจให้คนทุกคน แม่ห่วงลูกอยู่ทุกแห่งหน แม่อ่อนโยนดับความดื้อดึง พระคุณแม่มากเกินคณานับ ลูกขอกราบด้วยความซาบซึ้ง รักของแม่ จึงติดตรึงเป็นคนดีที่หนึ่ง ในดวงแดนลูกจะพ้นหนทางชีวิต ไม่ทำผิด ไม่อ่อนแอ ทุกปานใดลูกจะไม่ยอมแพ้ จะเป็นคนดีของแม่ ตลอดไป ฉันจึงมี ความรักให้คนทุกคน ฉันจึงมี น้ำใจให้คนทุกคน
เวลาเขาจะตัดสายรกเนี่ยนะครับ กรรไกรธรรมดาครับนอทอโรดไม่ได้กินแล้วครับ นะครับหมอตัดแล้วตัดอีกหมอตัดมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วไม่รู้แล้วตัดเนี่ยนะครับกรรไกรต้องคมที่สุดแล้วต้องมีฟันเป็นซี่เลื่อยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ฟันเป็นซี่เลื่อยครับ ถึงจะตัดขาดครับไม่อย่างนั้นมันเหนียวด้วยครับมันลื่นด้วยวิ่งยากนี่ครับหมอตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกตัดไม่ขาด
จึงกล่าวได้ว่าร่างกายของพวกเราที่ออกมาสู่โลกนี้ได้ แม่เรานั้น เอาชีวิตแลกมากับเทพเจ้าแห่งความตาย ดังคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่า คลอดมารอดไก่เล่าหอม คลอดไม่รอดไม้กระดานสี่แผ่น ยังกล่าวอีกว่า วันเกิดของลูกก็คือวันอันตรายของแม่นั่นเอง เช่นนี้แล้วพวกเรานั้นยังมีใจจะฉลองวันเกิดกันอีกหรือ ประการที่สาม คือพระคุณที่ให้กำเนิดอย่างปลอดภัย จนลืมความทุกข์ เมื่อช่วงชีวิตแห่งความเป็นความตายได้ผ่านพ้นไปแล้ว หัวใจของแม่ก็เหมือนได้ถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้เห็นใบหน้าของลูกน้อยๆ ความปิติยินดีก็บังเกิดขึ้น แม่ก็เปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้ม และมีความสุขใจเป็นยิ่งนัก และเวลาไม่นานความเจ็บปวดก็มาแทนที่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ประการที่สี่ ก็คือพระคุณที่จะละทิ้งความสุข ทุกทนกล้ำกลืน รับทุกข์แทนลูก เมื่อคลอดลูกออกมาแล้ว ภาระหน้าที่ทั้งหมด ที่แม่จะต้องเลี้ยงดูลูกต่อไป ไม่เพียงแค่นั้น ต้องให้นมเป็นเวลาถึงสามปี อุ้มชูฟูมฟักไปอีกทั้งเจ็ดปี นมที่ลูกนั้นได้ดื่มออกมา ก็คือเลือดของแม่นั่นเอง ลูกหนึ่งคนจึงต้องดื่มน้ำนมแม่ถึงสิบสองแกลลอน แม่ก็ยังต้องตรากตรำทำงานหนักทั้งวันทั้งคืน เหนื่อยแทบจะขาดใจ กว่าจะเลี้ยงลูกคนหนึ่งเติบโตมาได้ไม่ใช่ง่ายๆ ฟูมฟักดูแลลูกพ่อก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกด้วยความทุกข์ยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง นี่คือความทุกข์ทนที่พ่อแม่นั้นต้องเลี้ยงลูก พ่อแม่ดูแลลูก ทุกวันทุกคืน ความสุขสบายมีที่ไหน พยายามหาให้ทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้กับลูก ยามที่ลูกต้องการสิ่งใด พ่อแม่หามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ขัดใจ บางครั้งสิ่งที่ลูกไม่ได้รับ พ่อแม่ก็เสียใจเป็นอย่างยิ่ง กลับโทษตัวเองว่า พ่อแม่ไม่สามารถที่จะหามาให้กับลูกได้ สมดั่งใจ แต่ความรักที่พ่อแม่ให้กับลูกนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพยายามอย่างสุดกำลังความสามารถที่จะหามาให้ได้ เพียงเพื่อให้ลูกได้กินอิ่มนอนหลับ พ่อแม่ก็มีความสุขใจเป็นอย่างยิ่งแล้ว แม้แต่พ่อแม่ต้องอดมื้อกินมื้อ สิ่งดีๆก็มอบให้กับลูก ส่วนพ่อแม่นั้นต้องกินสิ่งที่หลังจากเหลือจากที่ให้ลูกไปแล้ว ลูกหิวแม่ก็ให้น้ำนม หาอาหารมาให้ ลูกหนาวเหน็บก็หาเสื้อผ้ามาสวมใส่ให้เป็นอย่างดี ที่หลับที่นอนเปียกชื้นอย่างไรแม่ก็ทนได้ ให้ลูกได้นอนที่หลับสบาย พ่อแม่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องลำบากดึกดื่นอย่างไร ลูกรู้สึกตัวขึ้นเมื่อไหร่ร้องเมื่อไหร่แม่กับพ่อต้องรีบตื่นขึ้นมาทันที เพื่อที่จะไปดูลูกว่าลูกเป็นอย่างไร เป็นอะไรไปหรือ นี่คือความรักของพ่อแม่ ประการที่ห้า พระคุณที่ต้องเสียสละในที่เปียกที่แห้ง ความรักที่มีต่อลูกนั้นหาสิ่งใดที่จะเปรียบไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อะไรที่เสียสละเพื่อลูกได้ ยอมเสียสละหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงให้ลูกนั้นได้เบิกบานใจ ให้ลูกนั้นได้มีความอบอุ่น ยอมอุ้มเปียกอุ้มแห้ง เพื่อลูก ให้ลูกได้หลับนอนอย่างสบาย ที่ชื้นแฉะพ่อแม่ก็นอน ที่เปียกพ่อแม่ก็นอน ให้ลูกได้นอนในที่ที่แห้งอย่างสบาย โดยที่ไม่ปริปากบ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน คอยพัดวีอยู่ไม่ได้หยุด ยุงไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม กลัวว่าลูกนั้น จะทุกข์ทรมาน จะเจ็บจะปวด หากแทนลูกได้ พ่อกับแม่ยอมทนป่วยยอมทนเจ็บเพื่อลูกทุกสิ่งทุกอย่าง นี้ความรักที่ยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ ประการที่หก พระคุณของค่าน้ำนม เฝ้าเลี้ยงดูด้วยความทนุถนอม แม่นั้นเปรียบเสมือนมหาปฐพีคือผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาล ส่วนพ่อนั้นเปรียบเสมือนแผ่นฟ้า ที่กว้างใหญ่ไพศาลนั่นเอง พระคุณของพ่อแม่นั้นหนักยิ่งใหญ่และกว้างใหญ่มาก เหนือสิ่งอื่นใดทั้งปวงในโลกนี้ แม้ชีวิตของตัวเองก็ยอมสละเพื่อลูกได้ แม้รูปร่างหน้าตาของลูกนั้นคนอื่นมองเห็นว่าไม่สะไม่สวยไม่หล่อ แต่สำหรับพ่อแม่แล้ว ลูกก็คือน่ารักที่สุด สวยที่สุด หล่อที่สุด คนอื่นก็จะมองว่าขี้ริ้วขี้เหร่อย่างไรก็แล้วแต่ สำหรับพ่อแม่แล้วไม่เคยขี้ริ้วขี้เหร่ในสายตาของพ่อแม่เลย นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ ลูกบางคนเกิดมาพิกลพิการ คนอื่นแล้วไม่รัก ไม่มีใครรัก ไม่มีใครชอบ เห็นไม่ถูกตาถูกใจ แต่สำหรับพ่อแม่แล้ว ลูกน่ารักที่สุด น่าสงสารที่สุด คอยดูแลทั้งวันทั้งคืน ไม่เคยมีจิตที่ชิงชังแม้แต่น้อย มีแต่ความรักความเอ็นดู เลี้ยงดูจนสุดลมหายใจ นี่คือความ ที่พ่อแม่ที่มีต่อลูกมากเกินกว่าที่ใครสามารถที่จะรับรู้ได้ พระคุณที่เจ็ดคือพระคุณที่เฝ้าเพียรทำเพื่อลูกลืมดูแลตัวเอง ขณะที่ลูกอยู่ในท้องแม่นั้นได้ดูดสารอาหารดีๆจากเลือดของแม่เสมือนกินไขกระดูกเลือดเนื้อของแม่เข้าไปทุกครั้งที่คลอดลูกหนึ่งคน สารอาหารที่บำรุงชีวิตของแม่นั้นก็จะถูกลูกนั้นดูดกินเอาไปส่วนหนึ่ง ฉะนั้นการคลอดลูกหนึ่งคนแม่จะต้องสูญเสียพลังมากแค่ไหน เดิมทีแม่ก็จะเป็นผู้ที่รักสวยรักงาม เป็นสาวที่สวยหน้าตาสดใสเบิกบาน ดุจดอกไม้แรกแย้ม มือเท้านี่ก็จะเรียวสวยงาม ร่างกายก็จะแข็งแรง จิตใจก็เบิกบาน แต่เมื่อผ่านการคลอดลูกไปคนแล้วคนเล่า มาบัดนี้แม่ก็กลับกลายเป็นสีหน้าก็หมองคล้ำ มีแต่ริ้วรอยเหี่ยวย่นอยู่บนใบหน้า เพราะแม่ต้องตรากตรำทำงานหนัก ไม่ได้หยุดจนลืมดูแลเอาใจใส่ตัวเอง ผมเผ้าก็ปล่อยปละละเลย ไม่หวีไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น มือไม้ที่เคยอ่อนนุ่มก็กลับหยาบแข็งกระด้าง เพราะต้องการชำระล้าง ซักเสื้อผ้าให้กับลูกไม่ได้หยุดเลย ไม่มีเวลาที่จะมาดูแลตัวเองนั่นเอง สุขภาพของแม่ในแต่ละวันจึงทรุดโทรมลงเรื่อยๆ ทรุดโทรมลงเรื่อยๆ อ่อนล้าและอ่อนแรง เพราะสิ่งที่ต้องการคือให้ลูกได้มีชีวิตอย่างผาสุกนั่นเอง นี่คือพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของผู้ซึ่งเป็นแม่ พระคุณที่แปด ก็คือพระคุณที่คอยคิดถึง ห่วงหาอาทร เมื่อลูกนั้นต้องห่างไกล ครอบครัวนั้นจะมีความสุขมาก ถ้าหากอยู่ร่วมกันพ่อแม่ลูก ยามเมื่อใดที่ใครที่หายหน้าหายตาไป ก็จะมีความโศกเศร้าอาทรเป็นอย่างยิ่ง เรื่องที่ทำให้คนเราต้องเป็นทุกข์ที่สุด นั่นก็คือความพลัดพรากจากกันนั่นเอง จากเป็นยิ่งทุกข์ทรมานกว่า เมื่อรู้ว่าลูกนั้นก็จะต้องออกจากบ้าน ลูกบางคนจะต้องไปอยู่แดนไกล ไปเรียนหนังสือ พ่อแม่นั้นก็ห่วงหาอาทรเป็นอย่างยิ่ง คอยภาวนา คอยกราบพระอยู่ทุกเช้าค่ำ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองว่าเมื่อไหร่ลูกนั้นจะกลับมา คอยโทรศัพท์หาทุกเช้าค่ำ หวังให้ลูกกลับมาสู่บ้านอย่างเร็วไว เพื่ออนาคตของลูก ไม่ว่าโรงเรียนจะค่าเรียนแพงแค่ไหน แม่ก็ยินดีที่จะส่งเสียให้ลูกได้ไปเรียน ตัวเองยอมที่ไปกู้หนี้ยืมสิน เพื่อที่อยากให้ลูกได้เรียนหนังสือดีๆ จบออกมาแล้ว มีการศึกษา มีเงินเดือน มีความเป็นอยู่ที่ดี นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของผู้ซึ่งเป็นพ่อแม่นั่นเอง ยามลูกที่ต้องจากไปไกลนั้น จิตใจของแม่นั้นก็ต้องตามลูกไปด้วยทุกหนทุกแห่ง ห่วงหาอาทรทุกเช้าค่ำ ไม่เคยหยุดว่างเว้นแม้แต่วันเดียว นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ หากลูกนั้นไม่ส่งเสียงกลับมา ไม่ตอบกลับมา แม่ก็ยิ่งเป็นห่วงเป็นใยว่าลูกเป็นอยู่เป็นอย่างไร หายหน้าหายตาไปตั้งนาน ทำไมไม่ติดต่อกลับมาหาแม่เลย ทุกเช้าค่ำแม่ก็ตั้งห่วงหาอาทร ร้องห่มร้องไห้ คอยลูกที่จะกลับมาทุกวันทุกคืน ได้แต่วิงวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองลูก นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของผู้ซึ่งเป็นแม่นั่นเอง ประการที่เก้า ก็คือพระคุณที่ยอมเสียสละโดยไม่หวั่นเกรง พระคุณของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่เหลือขนานับ ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ต่อความรักของพ่อแม่ พ่อแม่ยอมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างได้ แม้แต่ชีวิตก็สามารถที่จะมอบให้กับลูก ยอมตายแทนลูกได้ เกิดพยันอันตราย พ่อแม่ก็ยอมปกป้องคุ้มครอง เราจะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยเกิดไฟไหม้บ้านเกิดขึ้น ลูกก็ยังเล็กอยู่ แม่ก็พยายามที่จะดิ้นรนวิ่งเข้าไปหาลูก เพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองให้ลูกปลอดภัย บางครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยลูกออกมาได้ทันจากกองเพลิง ภาพที่เห็นจากหลังที่จากไฟไหม้ปุ๊บ แม่นั้นคว่ำหน้า ประคอง ก้มลงปกป้องคุ้มครองลูก ตายทั้งแม่ทั้งลูกในกองเพลิง นี่ก็คือชีวิตของแม่ที่ปกป้องดูแลลูกจนนาทีสุดท้าย พระคุณที่สิบก็คือ พระคุณที่ให้ความรักใคร่ผูกพันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความรักของบิดามารดา เสมือนดังดวงตะวันจันทราที่สาดส่องบนพื้นปฐพี โดยที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน ความกว้างใหญ่ไพศาลของความรักของพ่อแม่ มิมีจืดจางตราบสิ้นชีวิตมลาย อันรักใดๆที่เที่ยงแท้ในใต้หล้า ก็ไม่สำคัญไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับรักของพ่อแม่ ที่ไม่ เอ็นเอียงเสมอต้นเสมอปลาย จนกระทั่งสุดท้ายของชีวิต ผ่านมรสุมมาด้วยกัน จนกระทั่งพ่อแม่นั้นต้องแก่ชรา อายุอานามเกือบร้อยปี ลูกอายุแปดสิบปีแม่อายุร้อยกว่าปี แต่ความรักของแม่ที่มีต่อลูกไม่เสื่อมคลาย ยังเอ็นดูรักลูกเหมือนกับลูกยังเป็นเล็กๆอยู่ นี่คือความรักของแม่นั่นเอง จะเห็นได้ว่าพระคุณของพ่อแม่ยิ่งใหญ่มหาศาล ยากที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนได้ แม้จะเอาท้องฟ้าหาขอบเขตมิได้มาเป็นแผ่นกระดาษ เอายอดเขาพระสุเมรุมาเป็นปากกา เอาน้ำในมหาสมุทรทั้งหมดมาเป็นน้ำหมึก พระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ ยากที่จะพรรณนาได้จบสิ้น ไม่สามารถที่จะเขียนเป็นตัวอักษรที่บอกพระคุณได้จนหมดสิ้น แม้มหาสมุทรถูกใช้จนเหือดแห้งไปหมด ก็ยังไม่สามารถพรรณนาพระคุณของพ่อแม่ได้จนหมดสิ้น พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงพระคุณของบุพการีไว้ในมหาคุณบุพการียากทดแทนสูตรไว้ว่า แม้ว่าบุคคลใด เอาพ่อแม่นั้นแบกเอาไว้ไหล่ซ้าย เอาพ่อแบกไว้บนไหล่ซ้าย เอาแม่แบกไว้บนไหล่ขวา วนรอบเขาพระสุเมรุเป็นจำนวนหนึ่งแสนกัป จนไหล่ทั้งสองนั้นถูกบดเนื้อเขือกระดูก แทงกระฉูดถึงไขข้อ โลหิตนั้นไหลอาบท่วมท้นถึงข้อเท้า ก็มิอาจที่จะทดแทนพระคุณยิ่งใหญ่ของผู้เป็นบุพการีได้ พระศรีอริยเมตไตรก็ได้ตรัสไว้ว่า ในบ้านนั้นมีพระพุทธสองพระองค์ น่าเสียใจที่ชาวโลกนั้นไม่รู้จัก ต้องใช้โลหะ ไม่ต้องใช้โลหะมาหล่อ ไม่ต้องใช้ไม้มาแกะสลัก นั่นก็คือพระพ่อพระแม่นั่นเอง หากสามารถที่ตั้งตั้งใจปฏิบัติดูแล ไม่ต้องไปหาบุญกุศลจากที่ไหนอีกแล้ว พ่อแม่ก็คือพระที่ยิ่งใหญ่ในบ้านสององค์ ที่น่าเคารพบูชาที่สุด ปัจจุบันคนเรานั้นมักจะไปแสวงหาพระที่อยู่ภายนอก ไปแสวงหาพระพระพุทธรูปที่บอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ พระยิ่งเก่าแค่ไหน ก็บอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากเท่านั้น แม้กระนั้นตามถ้ำตามป่าตามเขา ตรงไหนก็ไปเสาะแสวงหา เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเอง ราคาไม่เกี่ยง จะกี่หมื่นกี่แสนก็ไปแสวงหาเพื่อให้ตัวเองได้พ้นภัย หารู้ไม่ว่า การยิ่งแสวงหาพระเหล่านั้น นับวันก็ยิ่งห่างไกลจากพระพุทธที่แท้จริงนั่นเอง บางคนใช้เงินเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนเรือนล้าน ไปเช่าพระมาจากข้างนอก พระที่ทำด้วยหินด้วยอิฐด้วยปูนด้วยทราย ซึ่งปราศจากลมหายใจ นำเข้ามาไว้กราบไหว้บูชาในบ้าน ประดิษฐานไว้อย่างดีในราคาที่แพงลิบ แต่พระที่อยู่ในบ้านสองพระองค์ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ใกล้ชิดตัวเองมากที่สุด ซึ่งเป็นพระที่สูงสุด วิเศษที่สุด แต่ไม่เห็นค่าไม่รู้ราคาเลย เราเคยคิดถึงคุณค่าของพระพุทธเหล่านั้นบ้างหรือเปล่า บางคนนั้นกลับเอาพระที่มีค่ามีลมหายใจบุพการีทั้งสอง ไปเก็บไปไว้ในบ้านเก่าๆโทรมๆไว้ เก็บไว้ในห้องแคบๆ ปล่อยให้ท่านอดอยากปากแห้ง ใจแล้ง แล้งน้ำใจอย่างแท้จริง ปล่อยให้ท่านอยู่ตามลำพัง นี่ก็คือเป็นลูกที่ไม่กตัญญู หากบุพการีตัวเองยังไม่มีความเคารพ บูชาพระที่ไหนก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ตัวเองนั้นดูแลพระข้างนอกอย่างดี แต่พระในบ้านกลับไม่ให้การดูแล จะประสบความสำเร็จได้อย่างไร จึงมีคำกล่าวว่า เบื้องบนนั้น เบื้องบนสวรรค์ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่กลับคืนไปโดยไร้ความกตัญญู
แม้แต่
พระองค์เดียว
เพราะฉะนั้นพระที่ศักดิ์
สิทธิ์ที่สุดก็คือพระที่อยู่ในบ้านนั่นเอง
มีเรื่องเล่ากันมาว่า
เรื่อง